วันนี้เป็นวัน สุดท้ายที่เรา จะอยู่ที่ซีอานนะคะ หลังจากที่เราไปปักกิ่งแล้วมาซีอาน จากซีอานนี้เราก็จะกลับประเทศไทยแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะพาไป วัด มังกรเขียวหรือวัดชิงหลง แล้วก็ต่อด้วย น้ำพุเต้นระบำของซีอาน แล้วพาไปรับประทานอาหารเย็น จากนั้นก็กลับประเทศไทยค่ะ วัดมังกรเขียวหรือวัดชิงหลงเนี่ยไม่ได้มีมังกรเขียวนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่เป็น มีความ ชุ่มชื้นมีสีเขียวนะคะ สร้างครั้งแรกในปี ห้าร้อยแปดสิบสอง สมัยราชวงศ์สุย เป็นจุดฝึกวิชาที่มีชื่อเสียงคือพุทธลัทธิมหายาน โดยมีนักบวชญี่ปุ่นชื่อครูไคได้มาศึกษาศึกษาที่นี่ ก่อนนำไปสู่ญี่ปุ่น แล้วก็ วัดถูกวัดเดิมเนี่ยถูกทำลายในปี หนึ่งพันแปดสิบหก สมัยราชวงศ์ซ่งตอนเหนือ ถูกลืมไปจนมีการ ขุดพบและเริ่มบูรณะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แล้วก่อสร้างใหม่ ในสไตล์ถังช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่นี่ในช่วงฤดู ดอกไม้นะคะ ช่วงมีนาถึงพฤษภาจะมีสวนและต้นซากุระ บานมากกว่า หกร้อย ต้นนะคะ วัดนี้มี พระญี่ปุ่นมาเรียน แต่แล้วก็ นำความรู้จากที่นี่ไปเผยแพร่ที่ญี่ปุ่น หลังจากนั้น ก็มีความร่วมมือระหว่าง ญี่ปุ่นและจีนมาบูรณะวัดนี้ ออกจากวัดมังกรเขียว หรือวัดชิงหลงเราก็เดินทางไป ชมน้ำพุเต้นระบำนะคะเชิญติดตามชมค่ะ น้ำพุเต้นระบำที่ซีอานที่เราจะชมต่อไปนี้เป็นน้ำพุดนตรี ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตั้งอยู่ด้านหน้าของเจดีย์ห่านป่าใหญ่ซึ่งเราไปมาแล้วค่ะ เชิญชมได้ค่ะ โอ้ดอกไม้สีต้นสีเหลืองสวยมากนะแปะก๊วยเนี่ย
为特殊情况，我们将适时调整演出时间，感谢您的理解。同时，为您和。
นี่ค่ะ รับจ้าง ถ่ายรูปออกแบบเสื้อผ้า หลังจากที่เราชมน้ำพุเราก็ไปเดินชมห้างใกล้ๆกันแล้วก็มารับประทานอาหารเย็นกันค่ะ อืมกินหม่าล่าป้า <laughs> เข้ามาก็ได้กินหม่าล่าแล้ว
ไม่ตะเกียบ
ไม่ได้กิน ตะเกียบกลาง
ตะเกียบกลางฮะ
กินแต่กับ
อันนี้ไม่มีช้อนกลางสองอันเอาไหม
นี่อะไร ตักเลยนะครับ
ครับโอเค กินกับอะไรไม่รู้เนี่ย
อ้าวอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ย
ช้อนกลางสองอัน
อันนี้อะไรบีฟเหรอ
การในร้านอาหาร บรรยากาศการตกแต่งในร้านอาหารค่ะ มองจะเห็นตู้หนังสืออยู่ตรงผนังมีหนังสือ ให้อ่านด้วยนะคะ รับประทานอาหารแล้วจะมีเวลาอ่านไหมหนอ นะคะ Food Gallery of Xi'an The Food Gallery of Xi'an
The Food Gallery.
เออเมื่อกี้ไม่ดูเท้าเลย กินร้านนี้นะคะ สนามบิน ซีอานใหม่ เพิ่งเปิดไม่นานนี้ค่ะ จากร้านอาหารเย็นเราก็ตรงมาที่สนามบินซีอานเพื่อบินกลับประเทศไทย ใช้เวลาบินถึงประเทศไทยประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง สนามบินซีอานเพิ่งเปิดเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะเรามาซีอานใช้สนามบินนี้เมื่อเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จบนะคะ สิบหก ตอนค่ะ ชม playlist การเที่ยวปักกิ่งซีอานของคณะเราด้วยนะคะ สวัสดีน้องๆทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลายที่ติดตามชม การท่องเที่ยวของเราตั้งแต่ปักกิ่งมาถึงซีอาน อย่าลืมติด ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ